ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทองผาภูมิ วันนี้มาสอนทุกคนพับเหรียญโปรยทานค่ะ เรามาดูขั้นตอนการพับเหรียญโปรยทานกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เข้าใจใช่ไหม ใครไม่มี ไม่รู้เลยว่าโตไม่รู้เรื่องโต มัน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 เราคิดว่า มันต้องมีคนเติมโตเปลี่ยนมาเติมตามตาม ไม่รู้อะไรเลย นอกจากราคา ไม่รู้เรื่อง โอเค อ่ะทีนี้ไอ้คนพวกนี้คือ
เราก็นำยางลบออกนะคะ แล้วก็นำลูกอมใส่ไปแทนค่ะ นำริบบิ้นนะคะ มาห่อค่ะ แล้วก็แม็กให้เรียบร้อยค่ะ ตัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของทางห้องสมุดนะคะ สวัสดีค่ะ